ถ้าใครซื้อครบชุดยกไปแบบนี้เลย 7,300 บาทนะครับ รีวิวฮอนกันหน่อยฮะฮอนดูไบ D2 นะจาก BOTH Audio Technic ครับ วันนี้ ส่งไปสปป.ลาว นะครับ แล้วก็ส่งไป อะไรวะนี่ ลืมละ ฮะ ก็ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ มันจะมีอยู่3ชิ้นนะ ชิ้นของชุดปาก นี่คือชุดปากนะสีเขียวเนี่ยเป็นโครงแล้วก็ ชุดแต่งนี่ก็คือปาก นี่เป็น ชิ้นที่2คือแป้นแปลง ชิ้นที่3คือตูด ลูกค้าจะซื้อแยกชิ้นได้ นะครับ ถ้าใครซื้อพร้อมชุดเนี่ย 7,300 บาทนะครับ ก็จะได้ SA 850 วัตต์นะครับ DU 38 ml นะ ในชุดปาก ก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มอะ สั่งเพิ่ม ตัวนี้ 7,300 เราจะไม่ให้ตัวนี้ ถ้าจะสั่งตัวนี้เพิ่มก็150 บาทนะครับ ก็ รูปทรง ก็อย่างที่เห็นเลยฮะ อย่างที่เห็นเลย มาดูตัวนี้ดีกว่า ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมครับ มีลิ้นกันเฟด นะฮะ กันเฟดสี่เหลี่ยม ความยาว จะบอกว่าไงความยาวเนี่ยความลึกเนี่ย83 เซน ความกว้างเนี่ย26 เซน ความสูงเนี่ย36 เซนนะครับ พร้อมชุดแต่งดูน็อตนะ ดูน็อตเลย น็อตหกเหลี่ยมนะครับ บอกเลยครับว่าใครได้ไปใช้เนี่ยรับรองจะติดใจครับ โทนเสียงจะได้ mid low จะได้ mid low ได้แหลมด้วยนะครับ ตัวเนี้ย มันจะ เสียงดังฟังชัดก็คือฟังเป็นคำ ดีกว่า ทรงกลมนะครับ ทรงกลมมันจะ กวนกับอีกปากหนึ่งถ้าเราไปใส่ ข้างกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งจาก BOTH Audio Technic นะครับ เดี๋ยวก็ BOTH ก็จะมีทรงกลมมาให้ขายด้วยนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวรอก่อน นะครับ รอก่อน วันนี้มี ตูดฮอน D2 เนี่ยฮอนพร้อมปากเนี่ย ก็จะส่งลูกค้าประมาณนี้นะครับ ใครจะซื้อแยกก็ได้ ใครจะซื้อครบชุดก็ได้ ถ้าซื้อแยกเนี่ยเฉพาะปาก 7,000 2,790 บาท ถ้าใครซื้อครบชุดยกไปแบบนี้เลย 7,300 บาทนะครับ ยกไปแบบนี้เลย นะครับ นี่แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับลูกค้าสั่งเพิ่ม150 บาท ตัวนี้ นะครับจะเป็น2อัน แล้วก็เสียบใส่ตัวนี้ก็ไม่ ได้สำคัญแต่ก็ ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ ก็ประหยัดเวลาเยอะเวลาจะต่อตูดเนี้ยก็เสียบกึ๊บเลย แต่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ไม่ใส่สเปคคอนเนี่ย ก็ต้องมาต่อที่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง นะถ้าใครไม่ถือสาไม่อยาก เสียตังค์เพิ่มก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ตูดฮอน SA 850 วัตต์นะครับที่จะได้นะฮะ แม่เหล็ก2ก้อน ตัวนี้ก็เสียงดีคมชัดดีครับรองรับวัตต์ได้เยอะ นะครับ เวลาของพังก็มีอะไร นะฮะ ส่วนมากมันไม่ค่อยพังนะ ยังไม่เจอพังครับยังไม่เจอพัง นะครับนี่งานปากก็เป็นงานเชื่อมนะ สีฝุ่นนะ เป็นสีฝุ่น นะครับก็ น็อต หกเหลี่ยม งานเชื่อมลิ้นเราก็เชื่อมนะครับ นี่เห็นไหม ในกล้องไม่เห็นว่ะ เพราะมันมืด ลิ้นเราก็เชื่อมเพราะมองตาเปล่าก็แทบจะไม่เห็นละ ในกล้องก็ มืดอยู่นะ ก็ประมาณนี้ใครอยากได้ 7,300 บาทยกแบบนี้ไปเลย โอเคส่งทั่วไทยครับ ส่งทั่วไทย ใครอยากได้บอก